เอาอย่างนี้ เดี๋ยวพี่จะปลอมตัวเป็นพ่อค้าแม่ค้า
พี่เป็นพ่อค้าแม่ค้าแล้วผมสองคนอ่ะ
เอาเองจะไปไหนเองก็ไปสิ
อ๋อจะไปไหนก็ไป
ตามใจเอง
เอาตามใจผมผมก็อยู่เนี่ย เอ้ย
อยู่เลยนะเฮ้ย บริบูรณ์เอาถอดเลย ถ่ายไว้อ่ะน้องนั่งเป็นลูกค้าไว้
เป็นลูกค้า
ผมสองคนเป็นลูกค้า
เป็นลูกค้าเลย
ได้
น้าไปอยู่ร้านยำ
ผมเป็นลูกค้านะ
ถูกต้อง
โอเคเฮ้ยทำอะไรกันอยู่วะ มาสั่งของเลยดิ
เฮ้ยรับออเดอร์หน่อยเร็ว
โอ้ยช้าพี่ลีพี่ไลอยู่ได้จ่ายตังค์น้ำไม่กินฟรีเข้าใจปะ
กำลังไปกำลังไป
ต้องการอะไรครับ
ยำวุ้นเส้นมีปะ
มีครับ
ยำสามกรอบ
มีครับ
ยำรวมมิตรอะ
มีครับ
โอเคของครบเรียกพ่อค้าก๋วยเตี๋ยวให้หน่อยดิ อันนี้ไม่เนียนนะนะเดี๋ยวเขาจับได้
ต้องการพ่อค้าก๋วยเตี๋ยวใช่ไหมครับ รับของ
ครับผม
พ่อค้าก๋วยเตี๋ยว
มาแล้วครับ
เส้นเล็กมีไหม
มีครับ
เส้นใหญ่อะ
มีครับ
เส้นหมี่อะ
มีครับ
เอาเกาเหลา
อะไรของมึง
พี่เป็นตำรวจแต่ตอนนี้พี่เป็นพ่อค้า
มึงก็อย่าเล่นเยอะสิ เออโอเคพี่ขอโทษ เอาอะไรหนูเอาอะไร
ไม่เอาค่ะ
นี่รู้มากไม่เอา เฮ้ยมาแล้วเขาที่เฮ้ย
ไม่เป็นไร
ยืนอยู่ที่ก่อน
โอ้ยทำไมล่ะพี่บอล
คือพี่อายคนในซอยเขาแขเดินกอดพี่มาอย่างเงี้ยเดี๋ยวเขาหาว่า พี่พาคิงคองมาเที่ยวอ่ะ
มานั่งใกล้ๆนี่เลย
พี่นั่งตรงนี้ก็ได้
พี่บอล ไม่งั้นแขงอนนะ
ฮะ
งอนแล้วนะ งอนแล้วนะ
แล้วแต่มึงเลย เอาที่สบายใจ
ก็ใช่สิ แหมที่ตอนนี้มาพูดอย่างนี้ที่เวลาอยากได้นี่โอ้โหไล่ตามอยู่นั่นแหละไม่มีเวลาดูแลลูกค้าคนอื่นเลยเนี่ยจะไปดูแลลูกค้าโต๊ะอื่นก็เรียกมาโต๊ะตัวเองหมดแล้วพอได้แล้วก็ยังจะเอาอีกไล่มาอีก
อ้าวไม่ไล่ตามไม่ตามมึงหรือว่าไปกัดใครเขาเข้า
นี่บอกผัวมึงด้วยอย่ามองกูมาก
เดี๋ยวก่อน นี่มึงพูดแบบนี้มึงทำเป็นว่ามึงอิจฉากูใช่ไหมอยากได้ผัวกูใช่ไหม
โอ้ยนี่จะบอกให้ฟังแข กูไม่เอาหรอกผัวมึงอ่ะกูกินไม่ลง แล้วบอกผัวมึงด้วยไม่ต้องไลน์หากูถ้าไม่หยุดกูบล็อก
แล้วไลน์ไปตี 3ตี 4ทำไมเปิดอ่าน
กูยังไม่นอนไง
แล้ว6 โมงไลน์ไปทำไมยังเปิดอ่านอยู่
ก็กูยังไม่หลับ
2 ทุ่มครึ่งไลน์ไปทำไมเปิดอ่าน
กูไม่นอนมา3 วันแล้วมีอะไรบ้าง ใครว่ากูเหมือนลิงวะ
ไม่มีใครพูด เอาจนได้